สมุนไพรใกล้ตัววันนี้ขอเสนอตอน ลูกใต้ใบ ลูกใต้ใบเป็นพืชล้มลุกต้นเล็กมีความสูงประมาณ สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงตัวคล้ายใบประกอบ ใบจะออกตามข้อข้อหนึ่งมีหนึ่งใบ โคนก้านใบติดกับลำต้นสีม่วงแดง มีดอกเป็นสีเขียวออกตามซอกก้านใบย่อยและห้อยลง ลักษณะผลจะกลมเรียบเมื่อแก่จะแตกเป็นภูสามภู ในทางยาสมุนไพรลูกใต้ใบมีฤทธิ์แก้โรคเบาหวาน ขับปัสสาวะเป็นยาบำรุงธาตุขับประจำเดือน และอาจมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสเอดส์และไวรัสตับอักเสบบี ช่วยลดความดันโลหิต ลดความเป็นพิษต่อตับ ในประเทศบราซิลและเปรูใช้สมุนไพรชนิดนี้เป็นยารักษานิ่วในไต ส่วนในรัฐเปรักประเทศมาเลเซียจะใช้ทั้งต้นไปต้มใช้รักษาโรคดีซ่าน ลูกใต้ใบมีถิ่นกำเนิดในแถบร้อนต่างๆของโลก ทั้งในทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา และเอเชีย เช่น ประเทศไทย พม่า ลาว กัมพูชา อินเดีย เปรู บราซิล สหรัฐอเมริกา และหมู่เกาะแคริบเบียน เป็นต้น ทุกส่วนของพืชชนิดนี้จะมีรสขมสรรพคุณทางยา นอกเหนือไปจากที่กล่าวไปแล้วนั้นก็เช่น รากและใบใช้ชงดื่มกับน้ำเป็นยาบำรุงร่างกาย ใช้เป็นยาเจริญอาหาร ส่วนของผลใช้ต้มดื่มบำรุงสายตาและรักษาโรคตา ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้ไข้ลดความร้อน ช่วยลดไข้ทุกชนิด เช่น ไข้หวัด ไข้จับสั่น ไข้ทับฤดู ไข้หวัดใหญ่ ไข้จากการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ไข้จากอาการอ่อนเพลีย โดยการใช้ต้นสดประมาณหนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำสองถ้วย เคี่ยวจนเหลือถ้วยครึ่ง ใช้ดื่มครั้งละครึ่งถ้วย หรือใช้ใบตากแห้งมาชงเป็นชาดื่มก็ได้เช่นกัน ใบใช้ต้มรักษามาลาเรีย ทั้งต้นใช้แก้อาการไอและแก้โรคหืด ช่วยขับเหงื่อ แก้ปวดหลังปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย โดยใช้ต้มใส่หม้อดินนำมาดื่มแทนชา นอกจากนี้ลูกใต้ใบยังสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งตับให้เจริญเติบโตได้ช้าลง และมีฤทธิ์ยับยั้งป้องกันไม่ให้ตับถูกทำลายจากสารพิษ เช่นเหล้าได้อีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสรรพคุณของสมุนไพรลูกใต้ใบยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวไปเลยใช่ไหมครับ อ่าแต่ทว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือ สตรีมีครรภ์ท่านว่าไม่ควรรับประทาน เพราะอาจเป็นอันตรายได้เนื่องจากพืชชนิดนี้มีสรรพคุณเป็นยาขับประจำเดือนนั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวดีๆของสมุนไพรเด็ดๆในคลิปหน้าเราจะมาว่ากันถึงสมุนไพรชนิดใดก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณจากใจจริงสำหรับการเข้ารับชมถ้าชื่นชอบคลิปของทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่สวัสดีขอรับกระผม